มาพี่น้อง
สองคนตีนะ ตามมาวิ่งแล้วโอ้โห
โอ้โห เฮ้ยเจ็บเลย เจ็บเลยสัตว์
มาส่งมา
ส่งมา สวย
มาทำทางละ
เอาอย่าบอกคุณนะ เย้มายิงเอง
ส่งให้กู
โอเค
เอ้ยเฮีย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน
กูเอง
โอ้โห
ว้าว
กูเอง
กูเองแม่งพิมพ์แน่นอนกูเองเชฟเชงกี้ไอ้เหี้ย กูเอง
โอ้โห
จาน กูเอง ตัว
โอ้ไอ้เหี้ย
เราได้
ไม่ไหว
เราได้
เตะมุม เตะมุมก็เหี้ยแล้ว
อู้เป็นไงกูบล็อกให้ได้สวยอะเมื่อกี้ กดตีนเหรอ กดตีนเหรอ ไอ้เย้ยคาริอุสไอ้เย้ย
ปีก โอ้โหปีกพ่อมึงอย่างนั้นนะ
ปีกหมู
เอ้าไอ้สัตว์เอ้ยเย็น
ยิงเหรอไซก้อยเหรอ
ไซเกย์
ไซเกย์หน้ามึงอ่ะกูเอง ไม่
จุดโทษได้สัตว์เป็นไง
ไม่จุดโทษไอ้น้องกูบอกแล้ว
ไม่ได้กลัวแย่นะ
ไม่ได้กลัวแย่นะมึงอ่ะกูว่ามันยิงว่ะมึงคิดว่าวะ
มันไม่ยิงเลยมัน
อุ้ยกูบอกเลยคาริอุสไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
ตรงกลาง
ไอ้เหี้ย
กูตรงกลางไม่ใช่กลางหน้ากลางหลังไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้บอส กองหลังหายไหนหมดวะ
กินข้าวอยู่ไหมไอ้สัตว์
กินข้าว
นั่นน่ะวิ่งอยู่โอ้โหพ่อมึงไงสัตว์ให้กูวิ่งไปไหนล่ะ
จริงวันทู แล้วเสียงน้องมาพอดีเลย
กูตัด
เออมึงตัดสาย ไดเป่าผมกัน มันทำไมมันหลบได้ทุกคน
ไอ้สัตว์
อุ้ย เอ้ยกูว่าเหลืองกูว่าแดงจริง
ไอ้สัตว์
กูจะตั้ง EP กูจะตั้งชื่อ EP นี้ว่าไดเป่าผมในตำนาน
กูว่ากูต้องซื้อจอยจริงแล้วว่ะแม่งเล่นไม่ได้เลยยากหาย เอาติด มึงจะไปได้สไลด์หาพ่อมึงเหรอ
โอ้โหน่าเกลียดชิบหายไอ้บอส เอ้ยเกมที่แล้วมันยิงซ้ายใช่ไหมเกมนี้ยิงขวาไป
โอ้โหมันยิงตรงกลางเลยอ่ะ
ไม่หมายถึงซ้ายใช่ไหม ตัดมาทางขวานิดนึงไง แอคไอ้เหี้ยแอคไอ้สัส แอคไอ้
นี่ไงเจอตัดไปดิเหี้ยเอ้า ไอ้ตั้มถ้ามึงปล่อยให้กูตัดอ่ะก็คือจบแล้วเว้ย
เหมือนไม่ได้นัดกันมา
เอาดิมึงยิงเข้ามึงก็ลองดู
โอ้ยเหี้ยปัญญาอ่อนนี้ไม่เข้า โอ้โห
อ๋อปุ่มผิดโทษ
เอ้ยปุ่มผิดหน้ามึงอ่ะ
ลบหน่อย
กล้วยไอ้เหี้ยนี่ก็ปุ่มผิดอีกดูทรงละ
ปุ่มผิดปับเลยอ่ะ
ส่งมาตรงกลาง กูเอง
มันเย็ด ปุ้มโอ้โห
แม็กนั่นไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้สัตว์ตั้มไอ้เหี้ยโคตรใบแดงเลย
กำลังคอวอนอ้อนวอนจะอย่าไป
แค่อยากจะร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ได้นะ
ได้นะ
ขึ้นแล้วนะ
ได้นะ
ขึ้นแล้วนะได้ดิ เทนกูยังไม่โดนใบแดงด้วยไง
เนี่ยคาริอุดกูมาเคลียร์สถานการณ์ถึงขั้นครึ่งสนามเลยเห็นไหม
เนอมาทำเหี้ยอะไรสัตว์
เฮ้ย
มา
โอ้แย่ว่ะแย่ว่ะ น่า
ใครยิงเนี่ยไอ้เหี้ย
น่าเกลียดว่ะ
โหแล้วที่เราเล่นกันมานี่คือเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
โสโครกเลยไง
เหี้ย
โอ้ คนพอมึงอะ
ไอ้เหี้ยน่าเกลียดว่ะเหี้ย
tackle เราต้อง tackle เว้ย
ก็เกิด
tackle ขอสักใบหนึ่งไป
โอ้ อะไรวะจ้า
เฮ้ยอย่างน้อยกูก็พัฒนาเกมรับขึ้นนะเว้ย